ใช่ครับ ไปมาเมื่อกี้เลยครับ
อันนี้รับแล้วใช่ไหมหรือว่า
ใช่ครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
ใช่ครับ
โอเคนะ
พร้อมนะคะ
ครับผม
โอเคเฮโน่วันนี้มารับรางวัลเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ตื่นเต้นมากครับผม ใช้คำว่าเป็นรางวัลแรกของช่องเซียนสตูดิโอเลยครับ ใช่ครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
อืม
แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณทั้ง X แล้วก็ทั้งข่าวสดด้วยครับขอบคุณครับ
แล้วรางวัลที่เราได้เป็นรางวัลอะไรครับพี่
อ่ารางวัลอะไรนะ
ชื่อชื่อชื่อว่าอะไร
มันเป็นมันเป็นเกี่ยวกับช่องครับ
อ๋อ
ใช่ครับช่องช่องที่เป็นเหมือนแบบช่องที่เป็น Creator Award ของของปีอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
ครับอืมอืม
ทีนี้ก็เราถือว่าเป็น creator อันดับหนึ่งเลยนะที่
ได
จริงเลยครับ
คนแบบติดตามเลยอ่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
คือช่องเรามาแรงมากนะใครออกใครใครไปออกก็คือแบบดังเปรี้ยงป้างหมดเลย
ใช่ครับพี่ ผมว่าเขามันน่าจะแบบแปลกที่เขาแบบอันนี้ครับผมใช่ครับก็คือแบบช่องวิถีชีวิตบ้านๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็หลาย ๆ คนเริ่มอยากแบบอยากมีพื้นที่แบบสบายใจที่อยากจะอยู่อะไรเงี้ยครับใช่
มันหายเหนื่อยไหมพี่กับคอนเทนต์ที่เราสร้างมาตั้งแต่ตอนนู้นที่แบบว่าเราเหมือนแบบเริ่มจากศูนย์เลยอ่ะ
ไม่เคยรู้สึกเหนื่อยเลยครับ ตั้งแต่แรกเลยครับผมใช่ครับมีแต่มีความสุขขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับใช่
คอนเทนต์มันจะยากขึ้นไปอีกไหมคะหรือว่ายังไงมันจะเราจะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆมาเสิร์ฟตลอดเลยไหม
ผมว่าคอนเทนต์วิถีชีวิตมันก็น่าจะยังเป็นวิถีชีวิตเหมือนเดิมครับ
ครับ
แต่ความแปลกและความสนุกที่เข้ามาใหม่น่าจะเป็นแขกรับเชิญมากกว่า
ใช่อะเอาแขกรับเชิญคนนี้ก่อนเลยสำหรับคุณไค
ใช่ครับ
ใช่
EXO คุณไปเอามาได้ยังไงคะ
โอ้โห
อ่าดิวยังไงวะ
เออเออ
ผมก็ยังตกใจจนถึงทุกวันนี้เหมือนกันครับตอนที่ได้ยินว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแกจะมารายการอะไรประมาณนี้ครับก็น่าจะเป็นทางทางช่องเขาติดต่อไปอะไรเงี้ยครับใช่ครับแล้วก็เขาไปคุยกัน
อืม ครับ
ไม่รู้คุยกันยังไงครับ ผมอยู่ดีก็แบบ
เออ
ได้มาใช่ครับตื่นเต้นมาก
อืมแล้วสนุกไหมพี่แบบอยู่อยู่กับทำงานกับเกาหลีด้วยแบบอะไรอย่างเงี้ย
สนุกแล้วก็ตื่นเต้นครับ
อืม
ทำกันบ้านอยู่นานพอสมควรครับใช่ครับทั้งฝึกภาษาเกาหลีทั้งอะไรเงี้ยครับ
เออ
แล้วก็แบบตื่นเต้นมากเพราะว่าโอ้โหพี่ใครเขาก็แบบระดับระดับโลกอะไรเงี้ยครับก็
อ่า
ก็การบ้านเยอะพอสมควรครับ
แต่
อืม
ใช่ครับ
คนดูแล้วรู้สึกว่ามันสนิทกันมาเป็นสิบปีเหมือนสนิทกันมานานแล้วอะเออ
ใช่ไหมครับ ใช่ครับก็เลยกลายเป็นอ่าน้องหลังกับพี่ไคเฉยเลยครับวันนั้น
เออ
ใช่ฮะ
เอ๊ะเออ
มันมันยากไหมคะเพราะว่ามันก็คนละภาษาเนี่ยจะเล่นมุกความไหมว่าเขาจะเข้าใจหรือเขาไม่ get อะไรอย่างเงี้ย
ความยากของวันนั้นก็น่าจะเป็นการเข้าใจมุกกันแบบ delay ครับ
เออ
อืม
ใช่ครับเพราะว่ามันจะมีแบบ
ต้องคอยแปลใช่ไหม
ใช่ครับต้องมีแบบล่ามแบบคอยคอยแปลคอยอะไรให้อย่างเงี้ยเวลาเราเล่นอะไรไปปุ๊บพี่ไคก็จะแบบอ่าอะไรเงี้ยครับค่อยแบบมา get ทีหลัง
อ๋อถึงถึงจะอ๋อ
เวลาพี่ไคพูดอะไรไปผมก็จะแบบ อ่าอะไรเงี้ยครับใช่ฮะ
เออแต่ก็เราก็เข้าใจกันได้
อืม
ใช่ครับแต่เราก็เข้าใจกันได้อะไรเงี้ยครับ
เออ
แล้วได้เอาเสื้อปุ๋ยกิมมิคของเราให้เขาใส่ไหม
วันนั้นฝากกลับบ้านไปอยู่
เออ
ใช่ครับพี่เผื่อเผื่อแบบ
อ่า ฝากให้เขากลับบ้านไปเกาหลีเลย
ใช่ใช่ครับพี่เผื่อแบบเออเผื่อเขาแบบเอาไปใส่นอนใส่อะไรเงี้ยครับใช่ครับ
อ่า
เขาไม่ใส่
เขาใส่ไหมเขาใส่ไหม
วันนั้นวันนั้นไม่ได้ใส่ครับวันนั้นใช่ครับ
อืม ครับ แล้วตอนนี้มันเหมือนเป็นมีมเป็นไวรัลออกมาว่าเหมือนมีอีกคนนึงนะที่ใส่เสื้อปุ๋ย
อ๋อ
spoil มา
ครับ ที่รูปเพิ่งหลุดเมื่อวานนี่ป่ะครับ
เออถ่ายทำไปหรือยังแบมแบมพี่แบมแบม
น่าจะน่าจะเมื่อวาน ก็ ถ่ายไปแล้วครับ
อืม
ถ่ายไปแล้วก็น่าจะเร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างกับกับ
อ่ะ spoil ให้ฟังหน่อยว่ามันจะได้เห็นอะไร
ใช่
ในเทปของแบมแบม
คุณจะได้เห็นทุกอย่างที่คุณไม่เคยเห็นว่าแบมแบมเคยทำมาก่อนครับ
เออ
ใช่ครับ
เช่นเช่นเช่นขอหนึ่งอย่างที่แบบพูดได้เลย
เอ่อ จากที่รูปก็น่าจะเห็นแล้วว่าเละแค่ไหนครับ
เออ มันมันมันเละคือแบบลงไปจับปูจับปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับไม่ไม่ไม่เหมือนการไปถ่ายรายการครับเหมือนเอาชาวบ้านสองคนไปหากินอะไรเงี้ยครับ
เออ
มากกว่าใช่ครับผม
อืม
อยากอยากจะได้เห็นแบบ กินลาบกินลูกกินอะไรอย่างเงี้ยไหม
อ่า
ผมประทับใจที่สุดมากคือส้มตำฝีมือเขาครับ
เออ
เฮ้ยเขาเขาทำจริงเหรอ
ฝีมือเขาอร่อย
ใช่
อืม
โอ้อย่างนี้เลยครับ
อืม
ผมบอกแล้วผมยังสู้ไม่ได้เลยอร่อยกว่า
อ่า
ยอมรับแบบตรงๆเลยครับว่าอร่อยกว่าคือตำแข่งกันเลยใช่ราบคาบเลยครับแพ้เลยราบคาบเลย
แล้วได้จดสูตรเขามาไหมคะ
จดครับ
เออ
ใช่ครับอ่าผงผงนัวครึ่งซองครับใช่ครับสูตรเขา
ของแบมแบมนะสูตรของ
ใช่ครับ ใช่ครับ เรียบร้อยขนาดผมซองครึ่งผมยังสู้เขาไม่ได้อะ
อันนี้คือ
อ่า
อันนี้คือเคล็ดลับความอร่อยของเขา
ใช่ฮะ เคล็ดลับเลย
แล้วแล้วอย่างเพื่อนซี้ของเราปิวบองเองเนี้ยแบบได้ทำมีมทำอะไรกับคิดว่าจะมีอะไรที่เป็นมีมกับพี่แบมแบมไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาแบบถ่ายรูปถ่ายอะไรแบบ จนแบบพี่แบมแบมแชร์เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ารอลุ้นดีกว่าครับผมใช่ครับรอลุ้นดีกว่า
ก็คงจะกวนๆเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ครับ
กลายเป็นว่ารายการเรามัน worldwide มากเพราะว่าแขกรับเชิญ เรียกว่าเซอร์ไพรส์มาตลอดเลยพี่เซียนหรั่ง
ครับ
ไปไปไกลแล้วอะ
หลัง หลังจากนี้จะได้เห็นแบบศิลปินต่างชาติมาร่วมอีกไหม
เออ
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ดีใจมากๆครับ
อืม
ใช่ครับแต่ว่าไม่แน่ไม่แน่ครับอาจอาจอาจจะมี
เรา เออ สำหรับเราเราอยากให้ใครมา
ผมเหรอครับ
ที่ชื่นชอบเลย
ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่แปลกมากถ้าจัสตินบีเบอร์มาเซียนหรั่งอะไรเงี้ยครับใช่
เออ เราจะเอาอะไรให้เขาแบบว่านำเสนอเขา
โอ้โหโอ้คงจะเป็นพระคุณอย่างสูงมากๆครับถ้าเข้ามาอะไรครับแต่มันก็ไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ
เออ อ่าแต่ก็อาจจะมีโอกาสเป็นไปได้นะ
ใช่ครับแต่ถ้า
ถ้าพูดถึงเพราะว่าก่อนหน้านี้ศิลปินแต่ละคนเราก็ อืม
ตั้งแต่เจอพี่ใครกับเจอแบมแบมก็ก็รู้สึกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับบนโลกนี้ครับครับอะไรก็เป็นไปได้หมด
แล้วแล้วแล้วตัวพี่โน่เองอยากได้ใครเป็นพิเศษไหมแบบแบบดูเนี่ยดูในหน้า setlist เลยว่าแบบเฮ้ยอยากได้คนนี้มาออกรายการเราอะไรอย่างเงี้ย
ที่ดูเป็นไปได้อะ
ถ้าเป็นผมใช่ไหมครับ
อืม
โหคงจะเป็นเกียรติต่อวงตระกูลมากครับถ้าทอมแฮงค์มารายการเซียนหรั่งครับผมใช่ครับเพราะชอบมากเลยครับ Cast Away กับ Terminal นะครับใช่ครับ
อืมแล้วถ้าคน
ฝากฝากบอกเขาไปตรงนี้เลยได้ไหมว่าแบบอยากให้มาออก
คนคนไทย
ครับผมสวัสดีครับพี่ทอมครับพี่ทอมแฮงค์ครับมาแล้วครับพี่คิดถึงครับ
ไอะอย่างอย่างหลายคนเขาก็โชว์กันอย่างอย่างเทปที่ไคโซเองหลายคนเขา ก็ชมว่าเทปมัน smooth มากแล้วเราก็เหมือนแบบดำเนินดำเนินการพิธีกรได้ดีมากเลยหลายๆคนชื่นชม
ครับ โอ้โหก็อ่านอ่านทุกคอมเมนต์นะครับอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณมากๆครับ เป็นกำลังใจที่ดีมากครับสำหรับการทำงานครับผมก็คือคำชมจากแฟนคลับนี่แหละครับ
ย้อนกลับไปตัวแบมแบมเองตอนแรกที่ได้รู้ว่าจะร่วมงานกันเราเราเกรงไหมคะ
เกรงมากครับ เกรงมากตื่นเต้นมาก แต่ไปเจอตัวจริงแล้วเขาแบบน่ารักมากครับ น่ารักมากๆเลยอะแบบ
เราคิดเราคิดคอนเทนต์ไว้รอไหมครับว่าแบบเฮ้ยเนี่ยคนแบมแบมมาเนี่ยจะทำอะไรกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบจะพาเขาทำอะไรอย่างเงี้ย
คิดไว้เยอะมากครับ แต่ไปเจอเขาเขาน่ารักใส่ปุ๊บเราลืมหมดเลยใช่ครับ
อย่างอย่างตัวพี่ไคเองตอนเจอครั้งแรกมันยังไงบ้าง
อันนั้นก็ที่เตรียมกันบ้านไว้ไปเยอะๆพอไปถึงหน้าเซตก็ลืมลืมหมดเหมือนกันครับ <laughs> ใช่ก็เลยไหลไปเลย อะไรที่ทำแล้วสนุกหน้าเซตเราก็เราก็ไหลไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ก่อนเราจะเริ่มถ่ายทำนี่เรามีแบบละลายพฤติกรรมกันก่อนไหมคะ
มีครับก็นั่งนั่งคุยกันก่อนครับ นั่งคุยกันสักพักใหญ่ ๆ เลยอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
นั่งคุย
พอเราพอเขากอดเราปุ๊บเราก็ระทวยเลยครับ อ่อนไปทั้งตัวเลยฮะ
นั่งคุยนั่งคุยกันเป็นภาษาเกาหลีเลยไหม
ก็มีมีล่ามบ้าง มีแปลบ้างใช่ครับ เพราะว่าผมฝึกเกาหลีมาห้าเดือน ผมยังบอกสวัสดีเขาผิดเลยครับนะฮะ
เราบอกว่ายังไง
เอ่อเอ่ออะไรนะที่มันเป็นขอบคุณนะพี่
คำซามิดา
เออ
อ๋อฮัมสมิดาใช่ไหมฮะผมไป안녕하세요
อันนั้นสวัสดีนะ
ใช่ครับตอนแรกมันต้อง안녕하세요ครับผมเจอเขาครั้งแรกผมอัมสมิดา
ขอบคุณก่อนเลย
พร้อมไหมคะพี่หลัง
ครับ
พี่บิวพร้อมไหมคะเจอพี่แบมแบม
เขายังไม่ได้เจอกันเลยดิใช่ใช่ครับ
เทปเทปนี้ถ่ายไม่ได้เจอกันหรอ
ยังยังยังครับยังยังไม่ได้เจอกันใช่ฮะ
พอพอถ่ายเสร็จแล้วว่ายังไงจะมีการได้เจอกันอีกไหมคะ
เป็นไปได้ครับเพราะว่าผมก็จองจองตั๋วคอนเสิร์ตทั้งคู่เข้าไปแล้วครับผม
อืม
ทั้งพี่แบมทั้งพี่ใครเลยครับใช่ครับ
แสดงว่าตอนนี้เราเองก็มีแฟนคลับเกาหลีแล้วหรือเปล่า
ใช่ครับแต่ผมตอนนี้ผมเป็นแฟนคลับเขาอยู่ ไปเข้าบ้านแล้วครับ ล่าสุดครับ เข้าบ้านเขาแล้ว
อ่ะมีอะไรอยากฝากถึงเทปแบมแบมทิ้งท้ายไหมคะ
ใช่ใช่
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมนะฮะก็น่าจะนะ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเดือนตุลานี้ครับผมใช่ครับ on tape
ได้เห็นแน่ว่าเละ
คุณจะได้เห็นชาวบ้านสองคนไปใช้ชีวิตแบบมาลายาอยากครับผมใช่ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะ
อ๋อครับอ๋อตื่นเต้นครับไม่เคยสัมภาษณ์ครับผม
โอเค โอเคสามสี่นาที โอเค
ครับผม
อ่ะพี่โน้ตฝั่งนี้ด้วยนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับ
พี่โน้ตถอยหลังให้หน่อย โอเค
ครับผม
พี่หลังด้านนี้ด้วยค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
ตรงกลางครับตรงกลางกลาง